ใน เอ่อ วัยรุ่นอีกคนน่ะนะที่ที่อยู่เอ่อสำนักออก ตำบลเขาแดง ขับรถเคียงกันไปก็เขาระแวงคิดว่าวัยรุ่นคนคนที่เขากำลังจะขับรถแซงเนี่ย มีพฤติการที่จะทำร้ายเขาเหมือนจะดึงอาวุธอะไรออกมา เขาก็เลยชักปืนยิงเลยอันนี้ตามที่เขาให้การ แต่ว่า สาเหตุจริงๆตอนนี้ทางพนักงานสอบสวนกับชุดสืบสวน ก็ยังยังไม่เชื่อเขาเสียทีเดียว
แล้วกระบอกนี้เป็นกระบอกที่ว่า ทำทำขึ้นมาเอง ทำขึ้นมาเอง ใช้ลำกล้องเราทำขึ้นมาเองแล้วก็ซื้อสั่งซื้อกระสุนจากออนไลน์ โอเค ได้ เนี่ยใส่ไว้ตรงนี้เนี่ยคือลักษณะการใส่ แอบซุกซ่อนมา เดี๋ยววัยรุ่นเลียนแบบอีก เอาผิดคืนให้เขา เมื่อคืนประมาณเที่ยงคืนกว่านะครับก็มีกลุ่มวัยรุ่นสามคนใช้อาวุธปืนยิง คนที่ มีเหตุที่ว่าจะทำร้ายเขานะครับก็กระสุนพลาดไปถูกน้องผู้หญิง สองคนได้รับบาดเจ็บนะครับก็ส่งโรงพยาบาลต่อมาเจ้าหน้าที่สืบสวนได้ติดตามสืบสวนนะครับแล้วก็ไปจับกุมผู้กระทำผิดได้จำนวนสามคนพร้อมอาวุธปืนของกลางทั้งหมดสองกระบอกนะครับ แล้วก็พร้อมกับรถจักรยานยนต์ที่ ขับขี่มา ใช้ในการกระทำผิด นะครับแล้วก็เมื่อจับกุมแล้วผู้ต้องหาก็ให้การรับสารภาพหมดนะครับนำปืนและรถมามอบให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ในในช่วงนี้นะครับก็เป็นช่วงปีใหม่ซึ่งทางตำรวจเรานะครับโดยเฉพาะท่านผบตรท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าและท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานะครับก็มี การกำชับเป็นกรณีพิเศษในการรักษาความปลอดภัยนะครับทางด้านอาชญากรรมไม่ให้เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดสงขลาและ มีนโยบายลด อุบัติเหตุในพื้นที่จังหวัดสงขลานะครับ โดยเฉพาะการเข้มงวดเรื่องการใช้อาวุธปืนของเจ้าหน้าที่นะครับ ก็มีการกำชับ เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายทุก ทุกคนที่เกี่ยวข้องนะครับ ว่าให้ระมัดระวังเรื่องการใช้อาวุธปืนให้ถูกต้องเป็นไปตามระเบียบ ส่วนประชาชนผู้ที่ได้รับอนุญาตให้มีอาวุธปืน ก็ให้ ใช้อาวุธปืนในการระวังรักษาทรัพย์สินของตนเองตามระเบียบกฎหมายที่กำหนดนะครับ ส่วนอาวุธปืนที่ ผู้กระทำผิดมักจะนิยมลักลอบหรือแอบ ติดตัวไปไหนมาไหน ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มีการเข้มงวดกวดขันโดยการตั้งจุดตรวจนะครับ แล้วก็คอยสังเกตพฤติกรรมโดยโดยจะมีกล้องวงจรปิด ติดตามตลอดเวลาครับ